สวัสดีค่ะออมนะคะ ทุกคนเคยได้ยินระบบการผลิตแบบ Lean กันไหมคะ วันนี้เราจะมาตามหาน้องๆ ผู้โชคดีที่รู้จักและสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับ Lean Production ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปตามหาน้องๆนะคะ เราจะมาพูดเกริ่นให้ฟังคร่าวๆก่อนค่ะ Lean Production เนี่ยเป็นระบบการผลิตที่มีความสำคัญมากในอุตสาหกรรมสมัยใหม่นะคะ เพราะว่าเป็นระบบการผลิตที่มุ่งลด waste ทุกประเภทในกระบวนการผลิตเลยค่ะ แล้วก็แถมยังเน้นเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็สร้างคุณค่าสูงสุดให้แก่ลูกค้า โดยมีต้นทุนที่ต่ำที่สุดค่ะ โดยการที่เราสามารถลดต้นทุนได้เนี่ยแสดงว่าเราจะยังลดราคาขาย โดยที่ยังมีกำไรเท่าเดิมค่ะ ซึ่งการที่เรามีราคาขายที่ต่ำกว่าเจ้าอื่นอ่ะ มันเป็นการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันในระบบอุตสาหกรรมของเราค่ะ เราเจอเหมือนหน้าตาเหมือนเด็ก IE เลยค่ะน้องคะ ว่างไหมคะ แนะนำตัวหน่อย
ธีรดานกอยู่ 651068128 ค่ะ
น้องรู้จักLean Production ไหมคะ
รู้จักค่ะ
น้องรู้ไหมว่าเทคนิคอะไรเนี่ยที่มันช่วยลด waste โดยการเพิ่มความยืดหยุ่น
คือเทคนิคflexible resource จะช่วยลด movement waste คือการที่พนักงานหรือเครื่องจักรสามารถทำงานได้หลากหลายประเภท เช่นการหมุนเวียนพนักงานให้ทำงานในส่วนงานต่างๆ เพื่อให้พนักงานเรียนรู้งานได้หลากหลาย แล้วก็สามารถมองเห็นภาพรวมของงาน ถ้าเป็นเครื่องจักรก็เช่นเครื่อง CNC ค่ะ แล้วก็เทคนิค Cellular Layout จะช่วยลด Transport Waste คือการจัดกลุ่มพื้นที่เครื่องจักรเครื่องมือ เพื่อให้สอดคล้องกับการผลิต แล้วก็ให้อยู่เป็นกลุ่มเดียวกัน หรือก็คือหลักการกรุ๊ปเทคโนโลยี เพื่อให้พนักงานสามารถใช้เส้นทางในการเดินไปแต่ละสถานีงานได้ดีที่สุดค่ะ โดย Cycle Time จะถูกปรับให้เหมาะสมกับ Task Time โดยการเปลี่ยนเส้นทางของพนักงานค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลย โอเคค่ะ เหมือนเราจะเจอน้องๆผู้โชคดีกลุ่มนี้นะคะ ว่างกันหรือเปล่า
ว่างค่ะ
งั้นน้องช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ ดิฉันกมลมากท่านะคะ 651068101 5 ค่ะ
ผมศรีนาทีเอี่ยมสำอางนะครับ 651061194 ครับ
น้องสามารถบอกได้ไหมว่าเทคนิคอะไรเนี่ยที่มันช่วยลด waste โดยการสร้างสมดุล
ได้ค่ะ ก็มีเป็น Pull System ค่ะ เป็นกระบวนการผลิตนะคะ ที่ดึงเอาความสนใจของลูกค้าแล้วก็วัตถุดิบค่ะ ตามความต้องการของลูกค้าค่ะ โดยที่แบบไม่มุ่งเน้นการคาดการณ์ล่วงหน้าแบบ Pull System ค่ะ เพื่อป้องกันการผลิตที่มากหรือน้อยเกินไปค่ะ แล้วก็มี Kanban ค่ะ Kanban ก็คือ กระบวนการผลิตนะคะ ที่ได้รับการปรับปรุงมาให้มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ โดยการนำ Lean มาใช้เพื่อลดความสูญเปล่าค่ะ โดย Kanban นะคะยังควบคุมการ จัดเก็บคลังสินค้าด้วยค่ะ
น้องยกตัวอย่างบังให้พี่หน่อยได้ไหมสักสองสาม
ได้ค่ะ ก็มี Kanban Square นะคะ เป็นการ ดูแลควบคุมกับระบบคลังสินค้าค่ะ แล้วก็มี Signal Kanban นะคะ เป็นสัญญาณนะคะในการผลิตให้แก่สถานีก่อนหน้าค่ะ แล้วก็มี Material กำบังนะคะ ใช้ในการสั่งวัตถุดิบล่วงหน้า แล้วก็มี small lot ค่ะ เป็นการผลิตในล็อตเล็กๆค่ะ เพื่อลดต้นทุนในการผลิตค่ะ ลดค่าค้างสต็อกค่ะ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการปรับปรุงในการผลิตค่ะ
อันนี้มีอีก 2 นะครับ คือน่าจะเป็น Quick Setup กับ Uniform Production ส่วน Quick Setup เนี่ยครับนี่คือการตั้งค่าเครื่องจักรให้รวดเร็ว และพร้อมต่อการใช้งานเพื่อลดเวลา downtime ของเครื่องจักรครับทำให้ผลิตล็อตเล็กๆ หรือล็อตใหม่ได้เร็วขึ้น และลูกค้ายังชอบอีกด้วยครับ ส่วน Uniform Production นี่คือการ ผลิตให้มีความสม่ำเสมอทั้งเวลาคุณภาพและก็ปริมาณครับ เพื่อทางนี้ Uniform Production ทำให้สามารถควบคุมหรือแบบว่าดูความแปรปรวนได้ง่ายขึ้นด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ งั้นเอาเป็นน้องคนนี้ต่อไปละกันน้องคะ ฝากแนะนำตัวให้พี่หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ชื่อมนัสยาศิลาพันธ์ค่ะ 6510681429 ค่ะ
น้องรู้ไหมว่าเทคนิคอะไรเนี่ยที่มันใช้ลด waste แบบ continuously improve
อ๋อ ก็จะมี Quality at the source ค่ะ จะเป็นผู้ปฏิบัติงานเนี่ย จะเป็นผู้ควบคุมแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพด้วยตัวเองเลยค่ะ สามารถแยกออกได้เป็น Visual Control เป็นการควบคุมด้วยการมองเห็นค่ะ ทำให้ปัญหาเนี่ยสามารถมองเห็นได้ แล้วก็มีระบบไคเซนค่ะ จะเป็นระบบพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องค่ะ ทำให้สินค้าเนี่ยมีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น มี under capacity scheduling อะค่ะ เป็นการให้เวลากับการวางแผน การแก้ไขปัญหา แล้วก็การซ่อมแซมอะค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันความผิดพลาดในการทำงานนะคะ จะมีโอคาโยเกะ อันนี้เนี่ยจะเป็นอยู่ในช่วงระหว่างผลิตเลยค่ะ ส่วนจีโดกะเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาดเนี่ยจะมีระบบอัตโนมัติในการที่หยุดการผลิตเลย ส่วนอุปกรณ์สุดท้ายเนี่ยจะเป็นอันดงค่ะ อันดงเนี่ยจะเป็นป้ายไฟใหญ่ๆ เพื่อแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยทราบว่าตรงนี้เนี่ยเกิดปัญหาขึ้นค่ะ ส่วนอีก 2 ตัวเนี่ยจะเป็น Total Productive Maintenance ค่ะ หรือว่า TPM จะเป็นเทคนิคในการช่วยบำรุงการรักษาระบบการผลิตในโรงงานนะคะ โดยการบำรุงการรักษาเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องจักรแล้วก็อุปกรณ์ในโรงงานทำให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น แล้วก็ทำให้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่เสียเวลาในการซ่อมแซมอะค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Supplier Network ค่ะ ก็คือจะเป็นการเชื่อมโยงแล้วก็ประสานงานระหว่างธุรกิจกับซัพพลายเออร์หลายรายค่ะ เพื่อจัดหาสินค้าแล้วก็บริการในการผลิตแล้วก็การดำเนินงานนะคะ โดยที่จะช่วยให้มีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น ลดต้นทุน แล้วก็ควบคุมคุณภาพสินค้าได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
เก่งมากเลยขอบคุณนะคะ ไปหาผู้โชคดีคนต่อไปกันนะคะเอาน้องคนนี้แล้วกันค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
พาวนริศสุขันธรส 6510681 395 ค่ะ
ช่วยสรุป Lean สั้นๆ แล้วก็บอกประโยชน์ของมันได้ไหม
ก็คือ Lean จะเน้นที่สิ่งที่จำเป็นและตัดความสิ้นเปลืองออกทั้งหมด เหมาะกับธุรกิจทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลร้านอาหาร หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันก็ใช้ได้ค่ะ
แล้วประโยชน์อะ
ประโยชน์ก็คือ Lean จะช่วยลดสินค้าคงคลัง ลดพื้นที่ความต้องการ เพิ่มประสิทธิภาพ คุณภาพ แล้วก็ประสิทธิผลค่ะ มีการจัดลำดับงานที่ง่าย แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูง ต้นทุนต่ำ ช่วงเวลานำต่ำ แต่ว่าความหลากหลายของสินค้าจะหลากหลายค่ะ
ค่ะ แล้วก็นี่คือ Lean นะคะ <laughs> Lean Production ค่ะ ขอบคุณค่ะ